ยกที่สามครับจะถึงตัวหรือเปล่าครับเพชรภูผา เจอโจทย์ใหญ่โจทย์นิ่งครับ แม่วันนี้นิ่งเป็นพิเศษครับไพโรจน์น้อยเองขณะเพชรภูผาก็พยายามจะใช้ความนิ่งๆครับเอาขวาไป ได้หนึ่งดอกวงในนี่แม่ไม่ต้องพูดถึงครับไพโรจน์น้อย รับจ้างตีเข่าอยู่แล้วนะครับ ค่ายนี้แคมป์นี้ครับคุณพิเชษฐ์
แน่นอนนะครับ ลูกพี่ก็แสนเชิงเล็กจีระเกรียงไกรนะครับ ครูช่อครับ ไปมาตั้งแต่รุ่นโปรโมเตอร์เฮียมอเฮียโอตือแล้วครับ มาถึงรุ่นนี้ครับมาดูครับ ไพโรจน์น้อยไล่แขนตีครับเข่าครับแข็งแข็งทื่อๆนะครับ โอ้โหนี่ครับ กระดูกทั้งแท่งเลยนะครับ ตีเจ็บตีแรง อ่ะตอนนี้ โจทย์ของเพชรภูผาครับจะแก้ยังไงดีครับเทรนเนอร์เก
งานหนักครับงานหนัก งานหนัก งานนานตอนนี้เอาแข้งขวาเพชรภูผา วงนอกครับวงนอกโอ้โหวงนอกโดนซ้ายของไพโรจน์น้อยอีก แม่นอกนี่ก็ดูจังหวะไม่ได้เปรียบครับ
สูงยาวแล้วก็แทงแหลมนะครับ สไตล์ของไพโรจน์น้อยเอาครับ เดี๋ยวดูครับจะมีจุดเปลี่ยนตรงไหนครับ มีต่อยไหมมีเสิร์ฟยังไงแม่จะกวาดให้ล้มชักไม่ล้มแล้วอ้าวแค่โยกเยกโยกเยกครับ
อ่ะ
ใจสู้อยู่แล้วนะครับเพชรภูผาครับ ใต้สายเดือดอยู่แล้วนะครับรายนี้ แม่แต่ว่าจะถึงตัวหรือไม่นี่ครับเป็นปัญหาตรงนี้แหละครับ แขนขามันเกะกะหลุดโดนนะไปปลายเท้าคุณพิเชษฐ์
เริ่มจะบังไม่อยู่เท่าไหร่ครับไพโรจน์น้อย ช้าไม่ได้การแล้วนะครับ ต้องเร็ว ประเภทเร็วแรงทะลุนรกไปเลยครับต้องให้ถึงตัวครับไพโรจน์น้อยเสียบ แหม่โดนขวาไปทีหนึ่งช้าอ้าว อืดฟันศอกซ้ายเป็นไงครับคุณเชิดชัย
โอ้ย แม่สะดุ้งครับเจอศอกซ้ายหน้างัดเข้าไป มุมนี้เห็นพอดีครับแม่เอาละครับ เริ่มจะสนุกครับ ยกที่สี่ จากรับเป็นรุกจากรุกเป็นรับแล้ว ของมันไม่แน่ครับหมัดมวยเอาขอให้เพียรพยายามครับทำให้เต็มที่ แพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งครับต่อยให้สนุกครับ โอ้โหกองเชียร์ทีมแดงจะได้เฮหรือเปล่า
แต่งตัวนานครับกรรมการแยกออกมา วางขวาติดการ์ดถีบซ้ายยันไว้ ฝันศอกศอกทีหนึ่ง ลายแขนดาวแทงซ้ายคืน ต้องเร็วครับต้องแรงครับไพโรจน์น้อย ออกช้าไปครับ ยังมีเวลาครับอีกหนึ่งนาทีเดินขวากินเปล่าถีบซ้าย เพชรภูผาวัดโอ้โหโอ้โหเข้าหลวมโดนเลยครับ
โอ้ย แม่ออกข้างแล้วหักศอกสวยนะครับลูกนี้จังหวะดึงหลบของเพชรภูผาเอาครับ แม่ตีได้ต้องตีเลยครับไพโรจน์น้อย
เออ
ไม่ตีตอนนี้จะตีตอนไหนครับ วงนอกไม่เตะนำเข้าไปนี่แม่โอ้เตะดูข้อศอกซ้ายบวมนะครับคุณพิเชษ
เอาเป็นไงครับ
ข้อศอกซ้ายของไพโรจน์น้อยดูจะเหมือนจะโอ้ยบินตีลูกนี้โชคดีไม่เข้าครับ ขวาขวามาได้ผลยกสี่ครับแข้งของเพชรภูผาเตะแล้วรวบสู้ไหนเอาครับเร่งแล้วครับไพโรจน์น้อย ไม่มีอะไรจะเสียเหมือนกันครับลากมาจากโคราชตีเอา
เอา
ตีได้ไหมตีเอาคุณเมื่อกี้
ตี
อ้าวยัดเข่า
ตีโพคาไหมตีโพคา
ยัดเข่าแหมลายยังไม่มายังตีโพคาไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องรอก่อนตอนนี้แหมก็ต้องรอทัพอาสาด้วยแหมยังไม่ทับมาเอา
เออ เอาส่งไลน์มา
รอทับนะครับเอาอุ้ยลูกบีดลูกเหลี่ยม
เอา ช่องนี้ไม่มีคุณเบกกี้เออ
เอาไม่มี
เอาลุยต่อครับ ส่งไลน์มาแล้วบอกแทงอย่างเดียวครับไพโรจน์น้อยจิ้มซ้าย เดินเร็วครับโดนแข้งขวา อีกสองนาที เอาละครับเกมลุ้นระทึกครับ วางกำแพงหน้าไว้อีก
พิชาสาวิกันนะครับ ก็หันไปชูมือให้เพชรภูผาเอกปูยีนเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับแต่ก็ขอชื่นชมนะครับสำหรับเพชรภูผานะครับวันนี้ต่อยตามสเต็ปเลยทีเดียวครับฝีมือนะครับเอาชนะคะแนนไปครับ